โอ้ ปลากุ่มคือตัวใหญ่ ว่าแต่มันมีตัวน้อยหลาย ตะเว็นขึ้นตาขึ้นสูงแล้ว โอ้ หมานแล้วบัดนี้ บัก 4 เซน 5 เซน 5 มาสะดุ้ง โอ้ย ไหม เอาไว้แล้วบัดนี้ ตั้งกล้องไว้แล้ว เอามันหมานแล้วบัดนี้ หมานหัวต่อปะ ป้อมนี่ก็ตีนี้เลยล่ะ ยางห้างก็ได้ ตอดมอกมอกเลย บ่หมานนี่บ่ ปลาเดี๋ยวขี้บ่มีติเนาะ
บ่
จักมาแต่ไส มาแต่เห็นขี้ 2 ปี
จะมาปล่อย
ปลากุ่ม นั่น โอ้ย แต่ตัวงาม เฮ็ดปลาแดกรุ่นนี้แล้วมันยังคัก
นี่คือหา
โอ้ เห็นลงเด้งลงเด้งแล้ว ลงเด้งเด้งแล้ว มาแล้ว มาแล้ว มันปลาทูน่าแล้ว แต่ของแล้วเนี่ย ด่างของนี่เป็นสิ อะ
ห่วยอย่าว่า
สั่งว่าเด้
มันไผ่บ่ ห่วย ห่วย
แต่ย่านลุง
ห่วย เอาขาขึ้นกัน ย่านนี่นี่
เออ มันปลาดูใหญ่บ่ ข้าวใหญ่บ่ <laughs> เอ้ย เอ้ย คุณน่ะเนาะ น้ำตื้นเว้ย มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว หมานบ่หมานก็ติดตามนำกันได้อพี่น้องเอ้ย การเบิ่งยาวๆ มื้อนี้ โทรศัพท์ก็อันนั้นมาใหม่ล่ะ โอ้ย แต่ตัวงามปลาทูน่า หมู่ปลาทูน่านี่แหละต่ำ
ปลากุ่ม
กุ่มปลา
ปลากุ่ม
กุ่ม เขาเจ้าเอิ้นปลากุ่ม คือปลาทูนี่ เกล็ดบ่มี เกล็ดแหลบๆ ปลาเกล็ดแหลบๆ เกล็ดบ่ใหญ่
คือปลาสร้อย
ปลาสร้อยแต่มันบ่มีเกล็ดหลาย เกล็ดแหลบ ตาแหลบ เจ้าของเด้อ มันหมานเด้อ
ต้องหลุดไป
ลุ้น มาลุ้น มาลุ้นนำกัน เป็นได ขออย่างเดียวแต่เจ้าของพ่อ โหด โหด จักเส้นวะ สอง สี่เส้นเดียว เดี๋ยวมือ ยามเบาๆ ยามมือ ยามมือ เอามันของ กลุ่มสอง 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 ครับ สอง สาม นั่น มาแล้ว อย่างที่ เอา กลุ่มสอง มันเหยียบของ โอ้ย ตัวใหญ่ นี่แต่ปลานี่เนาะ มีแต่ปลากุ่มแม่มึง ปลากุ่มปลาทู มีแต่ลูกแม่เดียว นี่ ดึงตัวได้ก็เต็มมือ เต็มมือแล้ว หาเส้นหา บ่ค่อยมีผู้ไล่ 5 เซน 5 ปานใด มีแต่ 9 เซนกับ 8 เซน ซึ่งมันก็แม่นด่าง 2 เซน 5 เออ ถืกอยู่ พอได้ปลดอยู่ ปลาขาว ซากมาเป่า สิมาปล่อยใส่กันเลย ผม <laughs> ตายผมลงเลย
เจ้าของเนาะ
เออ เห็นว่าก็ได้ ว่าแต่มานี่นะ ไล่ปลาเกี่ยว เออ พอได้ปลดอยู่ห่างๆ อยู่ ขึ้นมางามๆ กว่านี้ก็พอได้เฮ็ดไม้พองจ้ะ
อึดไปแล้ว
เห็นอันหนึ่งเดียวก็ห้อยดีๆ ก็ห้อยบุญนะ ที่มองทาง กอน้องๆ
ซื้อเพิ่น 10 บาท
นิดหน่อยนี่ทอ
เออ หน่อยละพอดี
โอ้ โอ้ ปาด มันตัวน้อยนี่ปลาทูน่า หา หาเส้นหาคนนะ มีแต่ปลากำเต็มกำเลย เฮ็ดปลาแดกเนี่ย ปลานี่ตัวยังเฮ็ดปลาแดกเต็มไหไว้นี่
ไงที่ ได้สามหาตัวน้อยตัวใหญ่ ตัวใหญ่ก็แบบ
ให้เราพันเนี่ยนะ <laughs> ตัวใหญ่ โอ้ หมานอยู่ หมานอยู่มื้อนี้ งานก่อนบ่ได้ บ่ถืก อันนี้มันหมานอยู่ มันหมานอยู่ เห็นปลาละลาย โอ้ โอ้ ละ 10 กว่าโล หาอยู่หากิน มันลงไฮ่ลงนา เขาอยู่ลงมาเปล่า หาตึกแห ตึกสะดุ้ง ผู้ใดอยากมาตึกแหตึกสะดุ้งกลางด่างก็มาได้เด้อนี่ ที่เขื่อนลำปาวมีผู้หวงห้าม เขาเจ้าบ่หวง มาตึกได้ มาหากินได้ เขื่อนลำปาว ปลาบ่ได้เลี้ยงไว้ ปลาเขาเจ้าปล่อยมาแต่หน้าเขื่อนขึ้นมา ปลากดบ่มีเนาะ ใกล้ติดชั้นเปล่าเนาะ เปล่าน้องอยู่บ่มีปลากด ยกจักบาทไปบ่ลงถืกบ่ว่าหั่นน่ะ โอ้ย สร้างว่าแต่วางไว้โดนๆ บ่มานอนอู่บ่ เออ ขึ้นเจ้าใบลงมาบ่ เออ เออ ได้ใส่ดากเบิ่งบ่ เจ้าลงมาช่วงนี้ เอ้ย หลายคนแล้วบ่ลงจักเทื่อ นกสะดุ้งใหญ่ เอ้ย ดาด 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 โอ้ ผุดสับตาอยู่ ปลายังสับตาอยู่ ครับตาราง
ม่วนเอาด่าง
มัดนี้ประมาณ โอ้ย ไล่ปลาอยู่ใกล้โคกเห็ดเผาะ โคกเห็ดเผาะ เกิดดีโคกนี่ โคกเห็ดเผาะ เห็ดเผาะ อีหลอก เห็ดตำบักปี แล้วที่แนวโคกนี่
ปลาลงน้ำ
อีหลอกอีแหลก ย่างกันบ่ทั่ว
ทำอะไรเหรอ
ไล่อยู่ มันบ่แม่นไล่เส้นนี้
สาม
ไอ้พัดกัน
ทีเรื่อย
ฮะ
ทีเรื่อย
เออ อันนี้พอดีตาดีเนาะ พอดีตาเพิ่นนั่น ดีตาเพิ่นก็ได้การแล้วล่ะ เอาผลงานเฮาบัดนี้ ป้าโธ่ ขาวอากลาก
สามเส้น
สามเส้นเด้นี่ สามเส้น ยังยามมันเบิดอยู่เดียวสามเส้น ไอ้ด่าง 5 เส้น 5 นี่ ด่าง 5 เส้น 5 ได้ดอก 7-8 โล 7-8 โล ปลาขาว มีปลาหนังจักโต ปลาขาวล้วนๆ ขาวอากลากเต็มเดีย นี่ผู้ยามด่าง <laughs> เป็นตาดำ ผู้ค่อยเรียกอะ ปลดปลาบ่เป็น ค่อยเรียกอะไร ปลาบ่เลี้ยว ปลดเป็นอยู่บ่เลี้ยว จ้า ปลด รุ่นเบิ่งด่างสี่ถ้วนบัดนี้ 5 เส้น 5 ยามไปแล้ว สี่ถ้วน ฝายเมี่ยงกสิณ มันต้องฝายแมงเลย นั่น มาแล้วพี่น้อง มาแล้วมื้อนี้ เต็มเบี้ยแล้ว อันเนี้ย 10 โลบ่อยู่ ต้องได้แท้ อันนั้น 35 นี่สิมุนนี่ ปลา โอ้ย โอ้ กดง่าย
คนบ่ไล่
บ่ไล่ เห็นว่าอยู่นี่มันเป็นมังๆ เลย น้ำนั่นเลย แล่นเลียมาเบิ่ง มันไล่เบิ่ง เป็นว่าติดถือแต่ถือ อยู่ท้ายนี่ ตีนคู่เขาเจ้านี่ ตีนสา ไล่อยู่ใต้ตีนสาเขาเจ้าลงมา สาปลาป่า หากินเลาะบ้านดอก บ่ได้ไกลบ้านเลย ผู้ปลดก็กำลังสิคล่องละ ไม่ว่าได้คล่องละ โดนๆ จั่งได้ปลดเทื่อหนึ่ง บาดนี้มาปลดสองสามมื้อซ้อนแล้วก็ไคแน่ละ จักจังหวะละ คันบ่มีปลาหนัง คันมีปลาหนังป่นไคอยู่ บ่มีปลาหนัง เป็นปลากดตัวเดียว มีแต่ปลาขาว ถืกเรื่อยๆ เด้ โอ้ย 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 เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ ดอกฝ้าย หันจนว่าด่างหัน โอ้ย ฝนตกบ่ คือหยัง คือไฟน้ำไม่ซื้อ ไฟคือไฟไหม้ว่าอีก <laughs> อันนี้หัวเรีย ไฟจัดๆ นี่ นี่ไง หัวเรีย ไฟป่าสิดอก นี่หยัง ยกขึ้นมาพี่น้องมึงดู ปาดโธ่ ปุ่มนี้ ปุ่มนี้พี่น้อง ปุ่น ปุ่น ยังอากลากอยู่ ปาด ตัวมือนี่ไง ประมาณกันแต่เฮา ปากก็ยังไม่เห็นอ่ะ ของงวกเลย โอ้ย เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ โอ้ย อีเลียนี่ก็ <laughs> โอ้ ถืกฮังมันแล้ว ถืกฮังมันแล้วมื้อนี้ ฮังแล้ว ฮังแล้ว นี่ไม้อารมณ์ดีไทยเด้ ลองเพลงไปคุยกับเรา นกก็ฮ้องแซวแซวอยู่พุ่นในป่า ในโคก เราคู่สานี่ล่ะนี่ หากินเลาะไต่ภู เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ขาวอากลากมันดอกฝ้ายยังเลย ยังอยู่หนองเก่าอยู่ บ่ทันได้ไปไสมาไสอยู่พี่น้อง เพราะว่าปลดปลาบ่ทันแล้วอยู่ กองเอเด้ เรียกอะไร โอ้ย ขาวอากลาก มึงนกมันก็หากินพุ่น เขาก็ได้ หากินอยู่ฝั่ง ปลาโน่
ผมปลอมดินครับ
ผมปลอมดินอยู่
ปลาปีกไก่นี่
โอ้ย เป็นเงินแล้วเนาะ เห็นไหม ยังยิบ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  ปอมติงมุมมุมอยู่เห็นไหม โอ้ ปลาไหม อุ่น อุ่น ยกกันนี่เพิ่นนั่งแน่มัน เปิด พี่น้องไทยเอ้ย เบิ่งโนด เบิ่ง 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 พี่น้อง เบิ่ง เบิ่งโนด เฮ็ดจั่งใดเอา เอาง่ายก็บ่ได้กิน ข้าปลดปลาอยู่ ปลดปลาบ่แล้วบ่ได้กินแล้วเขา แล้วปลดปลาจะเข้ากันได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ ผลงาน ผลเบิ่งรถ เบิ่งนกหากิน โอ้ หากินก็หากินปูกินปลากินหอยได้นกก็ได้ นกปากห่างขายาวทะเลน เบิ่งผลงานเฮาบัดนี้ ยามแต่มื้อเช้าเฮาแต่เช้า ผลงานเฮา พอได้ปลดอยู่ เออ ถืกอยู่ ถืกอยู่
แม่ชั่วโมงมันมาแล้วพี่นี่ ก็ขายหมูแม่เดียว
ผลงานเฮาก็ได้แล้ว ปลา มันจะสิกลับบัดนะ หากินข้าวกินน้ำตัว หิวข้าวหิวน้ำตั้งแต่มื้อเช้าเลยเนาะ
เก็บตัวแล้ว
เก็บจอ เก็บจอ ปลาเฮาก็ได้หลายเติบแล้ว ทุกคนแล้ว บรรยากาศสวยๆ แต่ยามเช้าๆ จนสวยล่ะ แต่สิเมียหากินข้าวกินน้ำเท่าละบาดนี้ รอบๆ เปล่า แต่ปลากลุ่ม บรรยากาศอยู่ทุ่งอยู่ท่า ประมาณนี้ล่ะ คนกำลังสิหลั่งลงมายาวๆ ลงมาเป่ามาหาสะดุ้ง มาตึกสะดุ้ง อยู่บ้านก็ฮ้อน เอามาเล่นน้ำอยู่เป่า หากินข้าวกินข้าวปลา บ่มีสะดุ้งก็ลงตึกสะดุ้ง ไป คลิปนี้ก็เท่านี้แล้วครับ หากินข้าว ไปแล้วพี่น้องเอ้ย